ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิวสกินแคร์ออกใหม่กันอีกแล้วค่ะทุกคนเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆเลยนะคะว่าไปเดินเซเว่นอีเลฟเว่นมาแล้วก็คือน้องคนนี้เขาเพิ่งวางขายนะคะพอเห็นซองเอยแพ็กเกจเอยก็คือต้องรีบหยิบมารีวิวให้ดูนะคะคือใจมันบางไม่ไหวจริงๆนะวันนี้ที่จะมารีวิวให้ดูกันก็คือน้องคนนี้เลยค่ะตัวนี้คือ MERCI VITAMIN C Anti-Acne Extra Bright Serum นะคะเขาบอกมาเลยว่าเป็นเซรั่มลดปัญหาสิวนะแพ็กเกจก็จะเป็นซองสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็มีฝาหมุนมาให้เรียบร้อยนะที่สำคัญก็คือพรีเซนเตอร์ของเราคือน้องไบร์ทเนี่ยแหละทุกคนใจบางไม่ไหวจริงๆนะคะรีบหยิบเพราะสิ่งนี้เลยนะว่าได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นในราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะเขามาในปริมาณ สี่มิลลิลิตร ทีนี้มาลองดูความเคลมของเขากันบ้างดีกว่านะคะสิ่งที่ทำให้วาสนใจตัวนี้นอกจากพรีเซนเตอร์ของเขาก็คือเขาเคลมเลยว่าเป็นเซรั่มวิตามินซีที่ประสานประสิทธิภาพ ทู in วัน นะคะคือเป็นได้ทั้งเซรั่มวิตามินซีแล้วก็สามารถเป็นเจลแต้มสิวได้ด้วยเพราะว่าตัวนี้เขามีทั้งสารสกัดที่ช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็สารสกัดที่ช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ยับยั้งการเกิดสิวใหม่ด้วยนะคะตัวนี้เขาบอกเลยว่ามีวิตามินซีวิตามิน บี สาม Whitening Complex น้ำมันเมล็ดองุ่นแล้วก็ยังมีกรดซาลิไซลิกนะคะพวกนี้จะช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวกระจ่างใสนะแล้วตัวนี้เขายังมีพลูคาวนะคะตัวนี้จะช่วยยับยั้งเชื้อ P. acne มีพรีไบโอติกที่เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยเพิ่มความสมดุลให้ผิวนะคะตัวนี้จะช่วยลดโอกาสการเกิดสิวใหม่นะที่สำคัญคือตัวนี้เขาไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมอีกด้วยทีนี้มาลองดูเนื้อเซรั่มของเขากันบ้างดีกว่านะคะเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะมีความแบบใสมากๆนะคะพอเกลี่ยแล้วก็คือเนื้อบางเบามากนะคะทุกคนเดี๋ยวทีนี้ว่าจะมาลองลงให้เพื่อนๆดูที่หน้าครึ่งหนึ่งก่อนนะคะคลิปนี้ต้องบอกไปก่อนว่าอาจจะไม่ได้บอกผลลัพธ์อะไรนะคะเพราะว่าวาก็เพิ่งลองใช้เหมือนกันนะก็มาใช้ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะจะได้ดูว่า texture เป็นยังไงเนื้อสัมผัสเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงบ้างนะคะวาก็จะลงไปที่หน้าข้างหนึ่งก่อนเลยนะคะทุกคนวิธีใช้ของวาก็คือวาจะลงตัวนี้เป็นเซรั่มตัวแรกนะคะเพราะว่าเขาจะมีความแบบบางเบามากๆนะวาก็จะลงแล้วก็ทาทาแบบนี้ไปเลยนะคะสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือเนื้อเซรั่มแบบบางมากนะทุกคนแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะอืมฟาดฟาดทาทาแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วตัวนี้วารู้สึกว่าเขาแอบให้ความชุ่มชื้นเล็กๆด้วยนะทาแล้วรู้สึกว่าสบายผิวดีนะคะอ่ะเสร็จแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างอันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะก็จะดูมีความแบบเหมือนชุ่มชื้นขึ้นมากว่าข้างที่ไม่ได้ทานิดนึงนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเขาเป็นเซรั่มที่บางเบาเนาะคนที่เป็นผิวแห้งมากๆอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะแต่ก็คือเขาเป็นเซรั่มเรื่องสิวอะทุกคนเพราะฉะนั้นเขาก็จะเน้นเรื่องความบางเบาเป็นหลักนะคะวาก็จะทาอีกข้างหนึ่งไปเลยนะคะทุกคนนี่แบบนี้นะคะก็ค่อยๆทาค่อยๆเกลี่ยไปนะแล้วก็คือว่าตอนนี้ยังไม่เป็นสิวใช่ไหมทุกคนแต่ว่าใกล้จะเป็นประจำเดือนแล้วนะคะก็จะมีความรู้สึกแบบตุยๆที่หน้าผากนิดนึงเพราะว่าใกล้ประจำเดือนสิวที่หน้าผากวาก็จะขึ้นนะคะวาก็จะใช้พวกเซรั่มสิวอะไรพวกนี้ ย้ำๆทาทาเน้นๆไปบริเวณที่คิดว่าต้องขึ้นแน่นอนนะคะสิววาก็จะเป็นอะไรแบบนี้แหละทุกคนก็ย้ำๆทาทาไปเรื่อยๆนะคะก็เน้นหน่อยเนาะแล้ววาก็จะทาที่อื่นเนี่ยตามปกติเลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับผิวที่ทาครบแล้วทั้งหน้านะก็จะเห็นว่าไม่มีความแบบวาวหรือฉ่ำอะไรเลยนะคะทุกคนมันจะมีความรู้สึกชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึงเท่านั้นนะแล้วก็สัมผัสแรกก็คือไม่มีความหนึบผิวเหนียวเหนอะหนะรำคาญผิวอะไรแบบนี้ก็คือไม่เกิดขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ผิวมันเป็นสิวน่าจะถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยนะอีกอย่างหนึ่งคือเขาเคลมมาว่ามันสามารถเป็นเจลแต้มสิวได้ด้วยนะคะทุกคนอันนี้ว่าไม่รู้จะทดสอบยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้สิวมันยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวถ้าว่าเป็นประจำเดือนแล้วสิวขึ้นเยอะๆอาจจะมาบอกผลลัพธ์อีกทีหนึ่งนะคะแต่เท่าที่ว่าใช้ก็คือมันสามารถเป็นเจลแต้มสิวได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเนื้อของเขาจะมีความแบบซึมง่ายแล้วก็น่าจะซึมลงสิวอะไรที่เราเป็นอยู่ได้ดีมากๆเลยนะสำหรับวาแล้วเท่าที่ใช้มาก็คือชอบเลยนะคะอาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์อะไรนะแต่วาชอบเนื้อของเขานะคะชอบ texture นะความบางเบาเอยความสบายผิวเอยเหมาะกับคนที่เป็นสิวหรือว่าผิวมันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเป็นสิวผิวมันไม่ชอบความเหนียวเนอะหนะอะไรแบบนี้ก็สามารถไปจัดตัวนี้ได้เลยนะคะน่าจะถูกใจกันแน่นอนนะเมอร์ซี่ไม่เคยทำเซรั่มออกมาแล้วผิดหวังเลยนะคะทุกคนวาชอบทุกตัวของเขาเลยนะแล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่วาชอบนะคะถือว่าเป็นสกินแคร์ถูกและดีอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆก็น่าจะไปลองใช้กันดูนะคะใครเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดีเห็นผลไม่เห็นผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะทุกคนเพื่อนๆคนอื่นจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะแล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะจะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย